สวัสดีสมาชิก หวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มีชุด2ตัวล่างชุดเดียวเน้นๆตัวเดียวเน้นๆนะครับเข้าติดต่อกันมาแล้ว5งวดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ หวย ที่นำมาคำนวณให้ดูในครั้งนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางของตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยใต้ดินนะครับ สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาไม่ต้องเสียเวลาเลยครับเดี๋ยวคำนวณให้ดูรอบแรกนะครับ จะใช้นะครับการคำนวณตามนี้นะครับเห็นไหมครับ หลักการคำนวณนะครับเหมือนเดิมครับก็จะใช้งวดที่ออก803 628นะครับ มาคำนวณของงวดต่อไปนะครับ603 803 608จะใช้ หน้าครั้งที่2นะครับก็คือ804นะครับแล้วก็ ท้ายครั้งที่1แล้วก็ท้ายครั้งที่2มาคำนวณนะครับเริ่มคำนวณเลยครับเครื่องคิดเลขครับแบบนึงหาเครื่องคิดเลขก่อน นะครับ กดเครื่องคิดเลขครับตามเลยครับ ตัวแรกนะครับ8บวก6บวก8บวก0 8บวก6บวก8บวก0บวก9บวก4บวก6คงที่นะครับมี6คงที่ตัวหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ครับ41นะครับตัวแรก41ตัวล่างนะครับหลัก10หลัก10ได้แล้วมาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือ8บวก8บวก2 3ครั้ง2บวก2บวก2บวก3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ25นะครับจะใช้หลักหน่วยนะครับมารวมกันจะได้เท่ากับ15นะครับ ก็ เข้าไปอีกแล้วนะครับงวดนี้15นะครับ เป็นงวดที่1นะครับต่อมาเหมือนเดิมครับคิดเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมนะครับ หลัก10หลัก10เหมือนเดิม3บวก3บวก
ส่งการบ้าน
5 บวก6บวก8บวก8บวก6คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ39นะครับ
ก็ ผมยังไม่เข้าใจก็คือความหมาย
ต่อมานะครับหลักหน่วย3บวก3บวก
ให้แต่ละคน
6 3ครั้ง 6 บวก 6บวก
แต่ว่าให้สร้างเป็นคอลัมน์ ให้แต่ละคน
6บวกด้วย3คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ
ตัวเองเข้าไป
20เอ้าพูดโทษที27นะครับนำหลักหน่วยที่ได้มาคำนวณมารวมกันนะครับ ได้ทั้งหมดก็คือ97นะครับ ลืมไฮไลท์แดง97นะครับ เข้าติดต่อกันเป็นงวดที่2นะครับ ต่อมางวดที่3ทำไงครับ เหมือนเดิม งวดที่3เหมือนเดิมครับ9เห็นไหมครับ9บวก3บวก7บวก3บวก7บวก4บวก2บวก2บวก6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เลข3นะครับ33เห็นไหมครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยนะ9บวก2บวก5คงที่5 3ครั้งนะครับ5 1 5 5บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ2ตัวล่างงวดต่อมานะครับออก39นะครับ เห็นไหมครับ เข้าไปอีกแล้วเป็นงวดที่3นะครับ ต่อมา งวดที่4มาดูกันว่าจะเข้าดีอยู่ไหมครับ4บวก6บวก3บวก1บวก0บวก7บวก6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เท่าไหร่ครับ27เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ งวดต่อมา หลักหน่วยนะครับ4บวก3บวก1 3ครั้ง1บวก1บวก1บวก3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ13นะครับนำ2ตัวมารวมกันจะได้ทั้งหมด73นะครับ เข้าเป็นงวดที่4ติดต่อกันอีกแล้วนะครับ ต่อมางวดล่าสุดที่ออกล่าสุดนะครับ ล่าสุดหลัก10หลัก10นะครับ มาดูหลัก10 8บวก5บวก8บวก3บวก0บวก1บวก6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ31นะครับ ต่อมาหลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก0 3ครั้ง3บวก3คงที่นะครับ และทั้งหมดคือ19นะครับ ผลงวดประจำวันที่16นะครับ เดือน3ที่แล้วนะครับ หวยออกไปที่19นะครับ เข้าติดต่อกันเป็นงวดที่5นะครับ เข้าไปแล้ว5งวดคุณดู นะครับ เข้าติดต่อกัน5งวดนะครับ ดูเลยครับ
รอบแล้วไม่อ่านไลน์
เห็นไหมครับ
อาจารย์เนี่ย
ไลน์ไหนครับ
ทุกอย่างคณะส่วนตัว
ไม่ใช่ไลน์อะไร
ต่อมามาดูงวดประจำวันที่
ไลน์ตายใช่ไหม
มี ชื่อหนู
1 เดือนเมษา 2564 นะครับ
ล่าสุดอะอาจารย์
มือถือก็ยัง
ว่าหวยจะออกอะไรนะครับคำนวณเหมือนเดิม
วาง
ล่าสุดแต่หนูเห็นม
เหมือนเดิมนะครับ
ีของเอิร์ธด้วย
คิดอย่างนี้
แล้วก็ของอาจารย์ด้วย ที่เหมือน
ที่เขาส่งว่ายังไม่ส่งเหรอ
เออ
8บวก
อาจารย์
ส่งให้หมดแล้วนะ
แม่มานะ
4 บวก
ไอ้
2บวก
รุ่นใหม่นี่ไง
ไม่รู้แต่เราเช็คดูก็งงแล้วเหมือนกันเนี่ย
0 บวก 3บวก6บวก6คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออะไรครับ29นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว8บวกหลักหน่วยนะครับ8บวกด้วย9บวกด้วย5 3ครั้ง5บวก5บวก5บวกด้วยค่าคงที่คือ3นะครับผลลัพธ์ที่ได้คือ35นะครับ35เอา2ตัวมารวมกันจะได้ตัวเลขนี้ออกมานะครับ เลขอะไรเอ่ยนะครับสรุปเลยแล้วกันครับงวด2ตัว ล่างชุดเดียวตรงๆนะครับงวดประจำวันที่1เมษายน2564นะครับเอาเงินไว้เที่ยวปีใหม่นะครับตัวนี้นะครับ2ตัวล่างก็คือ95นะครับ อันอีกแล้วมั้งเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ นี่ครับ95นะครับเดินดีต่อเนื่องนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่6หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะครับสูตรที่นำมาควรคำนวณในครั้งนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางของตัวเลขนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็เลขตัวนี้มันไปตรงกับบ้านเลขที่หรือว่าอายุหรือว่าจะเป็นอะไรอะ ทะเบียนรถหรืออะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้เลยครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ยังไม่ชอบมันยังไม่อะไรแล้วก็ผ่านไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับก็เดี๋ยวมีคลิปดีๆแบบนี้อีกจะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ หวยเด็ดสองศรีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ